ท่านผู้ชมครับได้เวลาเชียร์กันต่ออีกแล้วสำหรับคนไทยนะครับในวงการสอยคิวโลกครับ4นักสอยคิวไทยกำลังจะลงทำการแข่งขันเฟรมเดียวน็อกโป้งเดียวจอดครับนั่นก็คือการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ shootout ซึ่งคนไทยเคยเป็นแชมป์มาแล้วครับนั่นก็คือเทพชยาอุ่นหนูหรือว่าเอฟนครนายกนั่นเองเคยเป็นแชมป์เมื่อปี 2019 ครั้งนี้เราต่อเนื่องเลยเพราะว่าหมูปากน้ำก็เพิ่งฟอร์มดีมาเข้าถึง 4 คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศในรายการเวิลด์กรังปรีขณะเดียวกันมิ้งสระบุรีครับณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยก็ลงทำการแข่งขันเช่นเดียวกันหลังจากที่เธอนั้นได้แชมป์สนุกเกอร์ทัวร์หญิงนะครับที่เบลเยียมเรามีเช็คโปรแกรมกันหน่อยพวกเขาจะลงสร้างชื่อให้กับประเทศไทยอีกครั้งครับ
นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้พีท
ท่านผู้ชมครับในกลางสัปดาห์นี้นะครับการแข่งขันสนุกเกอร์ shootout จะลงทำการแข่งขันกันครับชิงเงินรางวัลรวมถึง 171,000 ปอนด์นะครับที่ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์สหราชอาณาจักร เป็นการดวลคมคิวกันตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึงวันที่ 28 มกราคมนี้โดยแชมป์จะได้รับเงินถึง 50,000 ปอนด์ด้วยกันครับรายการนี้ถือเป็นรายการสะสมคะแนนลำดับที่ 9 ในฤดูกาลครับกติกายังเหมือนเดิมสำหรับ shootout ครับนั่นก็คือแข่งเฟรมเดียวน็อกเฟรมละ 10 นาที 5 นาทีแรกต้องแทงภายใน 15 วินาทีต่อ 1 ไม้นะครับและ 5 นาทีหลังต้องแทงภายใน 10 วินาทีต่อ 1 ไม้นักกีฬาของไทยลงแข่งขันทั้งสิ้น 4 คนครับเริ่มจากวันนี้แหละวันพุธที่ 25 มกราคมในเวลา 2 ทุ่ม เทพชยาอุ่นหนูครับ เอฟ นครนายกแชมป์รายการนี้หนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่เคยทำได้เมื่อปี 2019 จะพบกับเอียนมาตินของอังกฤษจะเล่นเป็นคู่ที่ 4 จากนั้นในเวลาตี 2ครับมิ้งสระบุรีณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยที่เพิ่งได้แชมป์สนุกเกอร์หญิง ranking ที่เบลเยียมจะแข่งเป็นคู่ที่ 3 เจอกับร็อบบี้วิลเลียมเยนเตอร์ฟอร์เซนมีไม่ใช่คนละคน มือ 57 ชื่อเหมือนนักร้องเลยนะครับจากอังกฤษครับรอดูว่ามิ้งจะแผงฤทธิ์ได้หรือไม่มาถึงวันพฤหัสบดีที่ 26 มกราคมนะครับพยัคฆ์แห่งปากน้ำครับนั่นก็คือนพพลแสงคำหมูปากน้ำลงเล่นนะครับในเวลา 20 นาฬิกา จะเล่นเป็นคู่ที่ 2 นะครับ เขาเพิ่งผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกเวิลด์กลางปีมาได้สำเร็จ จะเจอกับอังเดรส เปตอฟ ซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปนะครับในวัย 26 ปีจากประเทศเอสโตเนีย แล้วก็ปิดท้ายนะครับที่แจ็คสระบุรี เดชวัฒน์พุ่มแจ้ง จะลงแข่งขันเป็นคู่ที่ 15 ของรอบนี้นะครับ เจอกับพี่สีครับ สีเจียฮุยนะครับ ดาวรุ่งวัย 20 ปีจากประเทศจีน สำหรับปีนี้นะครับ shootout จัดแข่งขันเป็นปีที่ 32 แต่แข่งเป็นครั้งที่ 15 นะครับ 14 ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยจัดแบบล่าเงินรางวัลมา แล้วก็ไม่มีคะแนน จนกระทั่งปี 2017 เป็นต้นมา ก็จัดเป็น ranking โลกนะครับ นักกีฬาไทยอย่างที่บอกครับ เคยได้แชมป์1ครั้งนั่นก็คือเทพชยาอุ่นหนูนั่นเอง อย่าลืมติดตามเชียร์นักกีฬาไทยกันต่อไปนะจ๊ะ ตัวเอง